เมื่อนักลงเสียงโฆษณาเจอกับ
นักพากย์นิทาน
วันนี้ผมจะมา challenge แยมนะครับ ให้ลองพูดแบบโฆษณาดู
ได้ติ
เนี่ยแหละที่อยากได้ยินคอนเนตโต้อินไปกับครีมนุ่มในโคนกรุบกรอบ อร่อย ซื้อเลย
คอนเนตโต้อินไปกับครีมนุ่มในโคนกรุบกรอบ อร่อย ซื้อเลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เจ้าหญิงวาเนลเป้
ชาอูหลงทีพลัสจัดเต็มความสดชื่น เต็มรสชาแท้
สุดยอด ชาอูหลงทีพลัสเต็มความสดชื่น เต็มรสชาแท้ และรู้สึกเศร้าจังเลย
ทำเสียงชินจังได้ปะร้อนแล้วไงเต็มซ่าได้ทุกเวลาด้วยสไปรท์
เฮ้ยร้อนแล้วไง เย็นซ่าได้ทุกเวลาด้วยสไปรท์
มิสเออยู่ไหนเนี่ย
มิสเอะตากผ้าอยู่ฮะ
<laughs> เข้มเต็มสดชื่น Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เข้มเต็มสดชื่น Fisherman Friend จากอังกฤษ
กลัวฟันปลอมหลุดมากเลย ใหม่ยันฮีน้ำดื่มอารมณ์ดีมีใบกันและวิตามิน B12 ดื่มแล้วสบายสบาย
ใหม่เย็นฮี น้ำดื่มอารมณ์ดี มีใบกันและวิตามิน B12 ดื่มแล้วสบายสบาย วันนี้ยามจะมา challenge พี่ดานนะคะ ให้พี่ดานพากย์เป็นเสียงคนแก่
โอ้ได้ได้ดิ
ชาอูหลงทีพลัสเต็มความสดชื่น เต็มรสชาแท้
ชาอูหลงทีพลัสจัดเต็มความสดชื่นเต็มรสชาติ <coughs> แท้
ขอบคุณค่ะ